สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแนะนำตอนแรกนะครับ เกี่ยวกับการสมัคร Github นะครับ ก็เริ่มแรกเลยเข้าเว็บเบราว์เซอร์ที่เว็บไซต์ github.com นะครับ ไปที่ทางขวาครับ กด sign up ครับผม กรอก username อีเมลแล้วก็ password นะครับ username ตอนนี้ผมจะตั้ง ครับ ก็ username ครับผมจะตั้งเป็น easy-siam01 นะครับ ตัวอย่างนะครับ ส่วนอีเมลผมก็สร้างไว้แล้วนะครับ ก็ผมจะใช้คำว่าใช้อีเมลที่ easy.siam01@gmail.com ครับผม ส่วน password นะครับรหัสผ่านก็แล้วแต่เราจะตั้งได้เลยครับ ซึ่งเขาก็จะมีคำแนะนำมาให้นะครับ ว่าอยากใช้ตัวยากไหมที่แบบ แฮกได้ยากๆนะครับเขาแนะนำให้ ถ้าใช้ก็กด use strong ได้เลยครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้จะตั้งเองแล้วก็กดไม่ใช้ don't use นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ของเราได้เลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ จะมีแถบ Verify Account ครับ เป็นการตรวจสอบยืนยันตัวตนนะครับ ก็กดที่ Verify ได้เลยครับ ก็จะมีรูปภาพง่ายๆนะครับ มาให้เรากดคลิกโดยจัดองค์ประกอบภาพให้ภาพมัน ตั้งตรงนั่นเองครับ เพื่อตรวจสอบว่าเป็นคนเข้ามาใช้งานจริงๆ ไม่ใช่เป็นระบบหรือ เครื่องคอมพิวเตอร์อื่นเข้ามา ทำการแทนให้นะครับ จากนั้นกด Create Account ได้เลยครับ ครับก็ขึ้น แผนนะครับ มันก็จะมีแผนให้เราเลือกนะครับ แบบฟรีกับไม่ฟรีนะครับ ก็ใน นี้เราใช้ของฟรีได้เลยครับ กดที่ชด แผนตัวฟรีได้เลยครับ ครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ เข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นคำถามให้ตอบนะครับ เราจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ เป็นคำถามเหมือนแบบสอบถามนะครับ ถ้าเราไม่ตอบเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ กด continue setup เลย complete setup ได้เลยครับ แค่นี้ครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะส่ง Github จะส่งอีเมลไปยืนยันตัวตน อีกทีนะครับ ไปที่อีเมลที่เรา ได้กรอกไว้ตอนแรกนะครับ ก็ให้เรา sign in เข้าตัวอีเมล account ของเรานะครับ ที่เราได้กรอกไว้นะครับ ก็จะมีอีเมลเข้ามาจาก Github นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ ในอีเมลนี้ก็จะมีลิงก์เขียนไว้นะครับ จะมีว่า verify email address ก็กดที่ตรงนี้ครับ verify email address นะครับ ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการสมัครของ Github ครับ